สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีคุณยุทธพร Piroonsarn, Deputy Governor of Khon Kaen, คุณ Pinitpon Pradapchak, Vice Chairman of the Khon Kaen Chamber of Commerce, Acting Captain Pongjit Ponkuna, Chief Administrator of the Khon Kaen Provincial Administrative Organization, Kun Wichian Angwanit, Manager, Bank for Agriculture and Agricultural Cooperatives of the Khan Suan Kwang Branch. Special thanks to Kun Surian Wijitlekan, Executive Director of the Mekong Institute and our co-host today. I welcome the Pusu Cow and, of course, ทุกท่าน ผมจะพูดภาษาไทยและหวังว่าทุกคนจะทนฟังได้นะครับ thaiRAIN ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวกิจกรรมหยุดเผาลุ่มน้ำชี thaiRAIN เป็นโครงการที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรแห่งประเทศสหรัฐอเมริกา มีเป้าหมายช่วยชาวนาใช้นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อความเป็นอยู่ที่ดี ขยายตลาดและลดผลกระทบจากปัญหาสภาพอากาศ มลภาวะทางอากาศเป็นความท้าทายสำคัญของประเทศไทยและภูมิภาค มลภาวะทางอากาศมาจากหลายเหตุผล เช่นมาจากการก่อสร้างโรงงานและการเกษตร ในภาคการเกษตร การเผาในนาข้าวเป็นที่มาสำคัญ ในปีที่ผ่านมา thaiRAIN ร่วมกิจกรรมหยุดเผาลุ่มน้ำชีในจังหวัดขอนแก่น ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์และมหาสารคาม กิจกรรมนี้ช่วยให้ชาวนาใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตาชั่งข้าวโดยไม่เผาเป็นทางเลือกที่ง่ายและราคาถูก ในกิจกรรมนี้เราต้องเผาเข้าถึงชาวนา20,000 คน เราขอขอบคุณความร่วมมือจากหลายหน่วยงานรวมถึงกรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร และกรมพัฒนาที่ดิน ด้วย ความร่วมมือกันจะช่วยหยุดเผาตอซังข้าวและสร้างโอกาสสะอาดให้กับทุกคน ผมหวังว่าภาษาไทยของผมไม่ทำให้ทุกคนปวดหัว ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณวิลเลียมสปาร์คนะครับขอเสียงตบมือให้คุณวิลเลียมอีกทีนะครับผม ครับลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงของการเปิดงานนะครับ โดยวันนี้โครงการเรนได้รับเกียรติจากคุณยุทธพรพิรุณสารนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น มาเป็นประธานการจัดงานแถลงข่าว ผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าขึ้นเวทีนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ขอเรียนเชิญ ดรชนาการกุพชกะนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโครงการเรน กล่าวรายงานต่อรองผู้ว่าเพื่อเป็นการเปิดนะครับผม เชิญครับ
เรียนท่านประธานในพิธี สื่อมวลชน ตัวแทน เกษตรจังหวัดจาก 4 จังหวัด ได้แก่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ และขอนแก่น รวมถึงผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน ฉัน ดร.ชนาการพุทโธกุพัชกะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โครงการเรน ในนามของทีมงานผู้จัดกิจกรรม งานแถลงข่าว ความคืบหน้า และความสำเร็จของโครงการหยุดเผาลุ่มน้ำชี ขอรายงานถึงความเป็นมา และวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ โครงการหยุดเผาลุ่มน้ำชี ได้ดำเนินโครงการในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ และขอนแก่น ได้ดำเนินกิจกรรมตั้งแต่เดือนตุลา พ.ศ. 2567 จนถึงปัจจุบัน โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการความร่วมมือระหว่างภูมิภาคด้านนวัตกรรมการเกษตร ภายใต้องค์การวินร็อกอินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรแห่งประเทศสหรัฐอเมริกา ตลอดระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมา โครงการหยุดเผาลุ่มน้ำชี ได้กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเกษตรกรในพื้นที่ ด้วยการส่งเสริมการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังข้าวแทนการเผา ผ่านแนวทางการสร้างแรงบันดาลใจ สนับสนุนเชิงปฏิบัติการ และสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยมีชาวนากว่า 6,000 คนจาก 4 จังหวัด ได้รับการส่งเสริมให้ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังแทนการเผา ผลลัพธ์ที่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าจุลินทรีย์เป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพ ช่วยลดการเผา ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างความมั่นใจให้เกษตรกร เห็นถึงความคุ้มค่าและศักยภาพในการปรับตัวสู่การเกษตรที่ทันสมัย ในเดือนมกราคม พ.ศ.
2568 ทางโครงการจะมุ่งเน้นที่การขยายผลไปสู่เกษตรกรกลุ่มอื่น ๆ รวมถึงการสร้างความตระหนักให้เกิดการมีส่วนร่วมของภาคเอกชน และผู้บริโภคในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำชี เพื่อขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงเชิงระบบในระยะยาว ด้วยเหตุนี้ โครงการเรนจึงจัดงานแถลงข่าวความคืบหน้าและความสำเร็จของโครงการหยุดเผาลุ่มน้ำชี ขึ้นในวันนี้ ณ สถาบันความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขง มหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเชิญ นายยุทธพร พิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น กล่าวเปิดงานในพิธีนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณครับเชิญอาจารย์นั่งก่อนครับ เรียนมิสเตอร์วิลเลียมสปาร์คผู้อำนวยการโครงการเรน ท่านดรชนาการกุพัชกะผู้อำนวยการวิชาการของโครงการเรน ท่าน วิทยากร ท่านผู้เข้าร่วมการเสวนานะครับตลอดจน พี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านครับ วันนี้นั้นถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงเวลาหนึ่งนะครับในการที่เราได้มาจัดกิจกรรมที่ตรงกับสถานการณ์ในขณะนี้ วันนี้นั้นเป็นอีก วันแรกในอีก3วันต่อจากนี้ นะครับที่จะมีสถานการณ์ PM 2.5 ในจังหวัดขอนแก่นดีดตัวสูงขึ้น เนื่องจากว่าค่า ventilation rate นะครับหรือการระบายอากาศเนี่ย น่าจะต่ำกว่า 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งค่าการระบายอากาศนั้นเป็นมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะบอกว่า สภาพอากาศในบ้านเรานั้นเป็นอย่างไร หลายวันที่ผ่านมาจังหวัดขอนแก่นเรา ค่อนข้างวิกฤตแล้วก็ ทางจังหวัดทางส่วนราชการเองก็ตกเป็นจำเลยพอสมควร เราถูกโจมตีมากมายมีแพลตฟอร์มต่างๆไปลง นะครับโดยหยิบเอาค่าของ ฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเป็นสีแดงจนถึงบางครั้งขึ้นถึงสีม่วง นะครับว่าจังหวัดขอนแก่นนั้น สถานการณ์แย่แล้วนะครับ จังหวัดนั้นจมฝุ่น นะครับแล้วก็ แพลตฟอร์มนั้นก็คาเอาไว้แบบนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้ว การให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนถึงเรื่อง พิษภัยของ PM 2.5 นั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการวัดสถานการณ์การวัดค่าฝุ่นต่างๆนั้นผมว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่ต่อไปเนี่ย ทางภาควิชาการก็ดีหรือทางสื่อมวลชนเองก็ดีเนี่ยควรจะได้ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการจัดแรงกิ้งในระดับโลกของแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับขออนุญาตไม่อ้างอิงชื่อนะครับ ในประเทศไทยนั้นจะมีเพียง2จังหวัดเท่านั้นที่ถูกเลือกไปเป็นเมืองที่ถูกจัดอันดับในระดับโลกก็คือกรุงเทพและเชียงใหม่ นะครับในวันที่จังหวัดขอนแก่นนั้นค่า PM 2.5 ขึ้นไปถึง ระดับสีม่วง สีแดงก็ดี เราไม่ไปติดระดับโลกนะครับ แต่พอไปในระดับ ranking ในระดับประเทศนั้น ในแพลตฟอร์มนี้ก็จะเลือกเมืองที่น่าสนใจไปเพียง 27 จังหวัดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจะหายไปประมาณ 50 จังหวัด ในประเทศไทยในการจัดลำดับ นะครับ ในวันที่จังหวัดขอนแก่นนั้นค่า PM 2.5 ขึ้นสูง แต่จังหวัดข้างเคียงเรา ในบางจังหวัดก็ขออนุญาตไม่อ้างถึงเช่นเดียวกันใกล้ๆเราทั้งซ้ายและขวาซึ่งเปิดในแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมดูก็จะเห็นว่าค่า PM 2.5 นั้นสูงกว่าขอนแก่น เพียงแต่เราถูกเลือกเราคือผู้ถูกเลือกเป็นหนึ่งใน 25 จังหวัดที่น่าสนใจ ขอโทษครับ 27 จังหวัดที่น่าสนใจเข้าไปอยู่ ในการจัดแรงกิ้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่ข้อมูลออกมาแล้วถูกนำเสนอเผยแพร่ออกไปนั้น ประชาชนก็เชื่อว่าการจัดแรงกิ้งนั้นคือภาพรวมของทั้งหมด นะครับซึ่งจริงๆแล้วในข้อเท็จจริงแล้วอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะได้มีการพูดคุยและนำเสนอประการที่2หมายความว่า ค่า PM 2.5 ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแล้วคงที่ถาวรตลอดเวลา มีการสวิงไปสวิงมาตาม เรื่องของอุณหภูมิก็ดี นะครับเรื่องของความร้อนก็ดีเรื่องของการระบายอากาศอย่างที่ผมได้นำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบก็ดี นะครับลมพัดหรือไม่พัดต่างๆล้วนมีเป็นเหตุปัจจัยต่อการ แสดงค่า PM 2.5 ทั้งสิ้นนะครับอันนี้ไม่ได้หมายความถึงเรื่องของต้นเหตุนะครับที่เราจะได้พูดกันในวันนี้คือเรื่องของการเผาในที่โล่งนะครับในพื้นที่เกษตรกรรมที่มีการปรับพื้นที่กัน เพราะฉะนั้นการที่ทาง องค์กรเรนเนี่ยนะครับได้มาจัดกิจกรรมที่สถาบันลุ่มน้ำโขงในวันนี้นั้นผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ สอดคล้องและมีความสำคัญอย่างยิ่งในการประชุม ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ของจังหวัด สิ่งหนึ่งที่เรา ได้ พยายามผลักดันแล้วก็ได้แจ้งให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับหลายท่านผมเชื่อว่าท่านเป็นข้าราชการ ในสังกัดกระทรวงเกษตรไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ดี สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดก็ดีซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงอย่างยิ่ง กับการไปส่งเสริม ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของพี่น้องเกษตรกรเรา ให้ใช้องค์ความรู้ใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆ ในการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเพาะปลูกในการเตรียมแปลงเพาะปลูก นะครับก็คือหยุดการเผาการทำลายหน้าดินการทำลายสาร แร่ธาตุในดินนั่นเองนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเราได้สอบถามข้อมูลไปไม่มีการเก็บข้อมูลอย่างเป็นรูปธรรม นะครับผมเคยบอกว่าเราเคยเอาแผนที่จังหวัดขอนแก่นขึ้นมากางไหมแล้วเราสามารถพอดจุดลงไปได้หรือไม่ว่า ในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรก็ดีเนี่ยนะครับได้รับงบประมาณและโครงการนี้ไป นะครับ ให้ไปดำเนินการเป็นประจำทุกปีดำเนินการทุกปีนะครับ แต่เคยสามารถที่จะไปปักหมุดได้หรือไม่ว่ามีแปลงเกษตรกรรมแปลงใดบ้าง ที่เลิกการเผาทำลายหน้าดินแล้ว นะครับ หลายครั้งตั้งแต่สมัยผมเป็นนายอำเภอได้รับเชิญ ไปเป็นประธานในการเปิด โครงการ ไถกบตอซังนะครับก็คือลดการเผาก็เป็นวิธีการหนึ่งเช่นเดียวกันนอกจากการใช้สารจุลินทรีย์ที่โครงการนี้จะส่งเสริมนะครับ จนกระทั่งตั้งแต่เป็นนายอำเภอมาจนถึงปัจจุบันจนเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดแล้วเนี่ย นะครับ ความเป็นรูปธรรมของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในแปลงเกษตรนั้น ยังจับต้องไม่ได้ นะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นความท้าทายที่อยากจะฝากทางผู้จัดในโครงการนี้นะครับผมรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่เราไม่อยากให้โครงการนี้เป็นเพียง อีเวนท์ที่เราได้รับงบประมาณสนับสนุนได้รับกองทุนมาแล้วเรามาจัด เรามาแลกเปลี่ยนกัน เสร็จแล้วก็เลิกกันไป แล้วหารูปธรรมไม่ได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะทำอย่างไร ก็คือหา how to นะครับว่าจะทำอย่างไรให้พี่น้องเกษตรกรเรา ยอมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้เพราะเราเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรเรา รับภาระต้นทุนในการเพาะปลูกสูงมาก ยกตัวอย่างเรื่องของการเผาอ้อยเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรม นะครับเรามีงานวิจัยที่สะท้อนตัวเลขออกมาว่า ต้นทุนในการ ใช้เครื่องจักรนั้นสูงกว่าการเผาถึง3เท่า นะครับรถตัดอ้อยคันหนึ่ง40 ล้าน เป็นข้อมูลจากบริษัทมิตรผล ที่อยู่ที่หนองเรือเนี่ยนะครับ ในการซื้อรถตัดอ้อย1คันเนี่ย40 ล้าน ไม่ใช่ซื้อมาแล้วสามารถที่จะตัดได้เลย ก็ยังต้องมีการไปวางแผนการจัดแปลงเพาะปลูกอ้อยเนี่ยนะครับเพื่อให้รถเนี่ยสามารถเดินเข้าไปตัดได้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องมาดำเนินการทั้งสิ้นนะครับแต่ปัจจุบันเกษตรกรกลายตกเป็นจำเลยนะครับ ทุกอย่างก็ไปที่นั่นหมดนะครับไม่ได้รับการแก้ไขก็ถ้าเผาก็จับดำเนินคดี อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเราไม่อยากโทษให้เป็นเรื่องของเกษตรกรแต่หน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการเพาะปลูก และการนำองค์ความรู้ที่มีอยู่เรามีกรมวิชาการเกษตร จังหวัดขอนแก่นมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรมากมายในทั้งในระดับจังหวัด และในระดับเขตที่มาตั้งอยู่ที่นี่ นะครับเป็นหน่วยงานวิจัย ในทุกระดับนะครับทุกมิตินะครับได้นำองค์ความรู้เหล่านี้นะครับลงไป ขับเคลื่อนในพื้นที่ให้เกษตรกรนั้นเลิกที่จะ เผาในพื้นที่เกษตรกรรมหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ขอฝากกับผู้ร่วมเสวนาที่เป็น ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรด้วยนะครับว่าเราได้ทำแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ ไม่ได้เพียงได้รับงบประมาณมา ทุกปี แล้วเราก็นำเกษตรกรมานั่งอบรม อบรมเสร็จ งบประมาณเบิกเสร็จก็จบกันไป นะครับ แต่ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่เกิดขึ้นเลย สิ่งนี้เป็นสิ่งท้าทาย นะครับ และเป็นสิ่งท้าทายสำหรับโครงการนี้ด้วยนะครับ ผมก็อยากจะได้ติดตามและได้ร่วมกับโครงการนี้เดินไปด้วยกัน อยากจะเห็นว่า เราในปีนี้มีเกษตรกรกี่ราย กี่แปลงกี่ไร่ที่มีการได้รับองค์ความรู้จากพวกเราแล้วนะครับ แล้วได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลิกเผาอย่างสิ้นเชิง จะเป็นสิ่งที่ น่าจะเป็นประโยชน์ และนำไปเสนอกับทางรัฐบาลได้นะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ ที่ได้จัดโครงการในวันนี้ ขออำนวยพรให้การดำเนินโครงการนี้นั้น บรรลุวัตถุประสงค์ด้วยความเรียบร้อยทุกประการนะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานแถลงข่าวความคืบหน้าและความสำเร็จ โครงการหยุดเผาลุ่มน้ำชีอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับท่าน คุณยุทธพรพิรุณสารนะครับ เป็นคำท้าต่อโครงการเรนและพี่น้องเกษตรกรและ